ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเลขเด็ดนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์รักก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้สุขสันต์วันสงกรานต์ เพราะว่าวันนี้เราถือว่าเป็นวันของครอบครัวนะคะ ที่จะได้พบปะได้พูดจากันได้มาเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานหรือปู่ย่าตายาย อาจารย์รักขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ในสากลโลกนี้ให้มาประสิทธิ์ประสาทพรอันประเสริฐให้กับทุกท่านมีความสุขมีชีวิตที่ราบรื่นนะคะ มีแต่ความเป็นสิริมงคลที่เข้ามาในชีวิตให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยให้มีโชคลาภค่ะ แล้วข้อสำคัญก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ในรายการรักเลขเด็ดเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในแต่ละงวดนะคะ ก็ยังมีการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านด้วย พยากรณ์ดวงชะตาครั้งนี้นะคะ จะตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนไป จนถึงวันที่ 30 เมษายนค่ะว่าดวงชะตาของทุกท่านน่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะได้เป็นแนวทางไว้เตรียมตัวรับมือนะคะ สิ่งที่ไม่ดีเราจะได้แก้ไขทันค่ะ เราจะมาพบกับคำพยากรณ์ของในแต่ละวันได้เลยค่ะสำหรับท่านที่เกิดดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยบ้างเล็กๆนะคะ อะไรที่มันเริ่มหมดไฟนะคะ ขอให้เริ่มมีเป้าหมาย เริ่มมีไฟในการทำงาน อันนี้นะจะนำความสำเร็จมาให้กับคุณได้อย่างดีเลยทีเดียว ดวงงานของคุณช่วงนี้นะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าห่วงนะ เพียงแต่ว่าขออย่างเดียว ให้มีแรงกระตุ้นสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าทำอะไรประเภทเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำมันจะเกิดปัญหาได้สำหรับในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะมองในเรื่องของการลงทุนเนี่ยให้เป็นในระยะสั้นๆ กอบโกยกำไรในระยะสั้นๆ แล้วก็ถอยออกมาจะดีกว่าที่เราจะลงทุนเตรียมตัวในระยะยาวนั่นเองในเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้นะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ หรือมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรถรานะคะ ยานพาหนะต่างๆ รู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องของความฉุกจิกเข้ามาเนาะ อาจจะต้องดูแลตรงนี้เป็นพิเศษสักนิดนึง แต่คนวันอาทิตย์เป็นวันหนึ่งค่ะ ที่ถ้าให้อาจารย์รักมองนะคะ อาจารย์รักจะมองเห็นในเรื่องของโชคลาภของคุณได้เช่นกันความรักช่วงนี้นะ เป็นความเข้าอกเข้าใจกันนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าจะพูดคุยกันภาษาเดียวกัน พูดคุยภาษาดอกไม้ มีเกณฑ์ที่จะตกลงที่จะสร้างอนาคตหรือทำอะไรที่มันมีความก้าวหน้านะ ไม่ว่าจะในเรื่องของฐานะการขยับขยายในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยเช่นกัน ส่วนคนโสดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ความรักเนี่ยแม้จะเข้ามาก็จริง แล้วคุณก็ให้ความสำคัญกับความรักพอสมควรทีเดียว แต่อยากจะบอกว่าให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะก็อาจจะเป็นคนที่ยังมีปัญหาคาราคาซังกับรักเก่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะค่อยๆคบหากันดีกว่าที่จะรีบรับรักนะคะ หรือคบหากันเป็นแฟนเลยนะคะ รอสักนิดหนึ่งให้เขาเคลียร์ปัญหาเก่าๆของเขาเสร็จก่อนจะดีกว่า ในเรื่องของตัวเลขมงคลเนี่ยที่จับมานะคะ ก็จะมีเลข0เลข8แล้วก็เลข4อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์ของคุณช่วงนี้นะคะ จะอยู่กับกระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่ตอนนี้กระเป๋าสตางค์เก่าก็ดีนะคะ หรือรกหรือไม่ได้ใช้กระเป๋าสตางค์ นะคะ เก็บตังค์ไว้กับกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อบ้างช่วงนี้นะบอกเลยค่ะว่าให้หากระเป๋าสตางค์มาใช้เป็นเรื่องเป็นราวเลย เมื่อขุมทรัพย์อยู่ที่กระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นเวลาเสริมดวงค่ะ ให้จัดกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใบทวงหนี้เก่าๆเนี่ยที่มันมีอยู่นะคะ ให้นำออกไปให้หมดถ้าทางที่ดีนะอาจารย์จะบอกว่าให้นำเงินที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นเงินที่เราได้จากเงินก้นถุงต่างๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยให้มานะคะ เอามาใส่ไว้และอย่าใช้นะเงินตรงนี้ เพราะเงินตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กที่สามารถเรียกในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองให้เราได้ด้วยเช่นกัน พระราหูกับพระศิวลีค่ะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์รักษ์จะแนะนำให้ทำการสักการะขอพรกับพระองค์ท่านได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเคล็ดลับในการเสี่ยงโชคเนี่ยให้ใส่บาตรนะคะ หรือแต่งกายด้วยเครื่องประดับที่มีสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ทีนี้นะคะเราจะมาถึงในเรื่องของตัวเลขของมหาทักษะพารวยเรานะคะว่าในวันที่ 16 เมษายนเนี่ยนะคะตัวเลขที่เด่นๆมาเนี่ยคือเลขอะไรบ้างนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะแต่ว่าตัวที่อาจารย์รักษ์เนี่ยค่อนข้างจะเน้นนะคะก็จะมีเลข 1 กับเลข 8 นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจแหละนะคะแล้วก็ตัวเลขอื่นๆที่อีก 4 ตัวเนี่ยทุกท่านก็สามารถมาจับคู่วินกันได้นะคะมันก็จะได้เป็นเลข 2 ตัวนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์รักษ์เนี่ยค่ะยังห่วงใยทุกท่านนะคะอย่าลืมนะกาดอย่าตกนะคะยังต้องกินร้อนช้อนเราอยู่นะคะล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีเฮงๆนะคะแล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะอย่าลืมค่ะกดแชร์กดขอกำลังใจให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me แล้วก็ช่องทางอื่นๆรวมถึง 3BB กิกะทีวีด้วยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ